คุณกำลังฟังคิดในใจ podcast
สวัสดีครับ อยู่กับคิดในใจ podcast กันอีกแล้วนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสบายดีกันไหมฮะ เราเข้าสู่เดือนที่สองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะฮะ ก็บอกเลยว่าหลายๆเรื่องจากปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยังตามมาหลอกหลอนเราอยู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆที่ต้องเจอกันนะครับ เอาจริงๆผมก็อยากเลิกใส่แมสแล้วนะ มันค่อนข้างอึดอัดและก็คันนะ หัวข้อของเราในวันนี้เนี่ยแน่นอน ก็เกี่ยวกับเรื่องพวกความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ ที่ผมจะพูดก็คือ เรื่องเราจะรู้ได้ไง สัญญาณอะไร นะ ว่าแบบ มันใช่ คนคนนี้คือเราใช่ เขาใช่ นะครับ มันต้องดูยังไง นะ วันนี้จะเอามาแชร์กันก็แล้วกันนะฮะ มันอาจจะไม่แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าคนของคุณ ตัวคุณ กับเรื่องที่เล่าเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ย สไตล์การเติบโตหรือว่าสไตล์ความชอบมันไม่เหมือนกัน แต่ว่า สามารถเป็นแนวทางได้นะฮะ หรือฟังไว้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรก็ได้นะครับ เคยเป็นไหมฮะ เวลาที่เราแบบเจอคนที่ชอบใช่ป่ะ แล้วแบบมันไม่รู้ว่า เขาชอบเราไหม หรือมันเป็นเราเป็นคู่ที่เพอร์เฟกต์ไหม เราอาจจะชอบกัน อันแรกคือเราชอบกัน แต่เราจะอยู่ด้วยกันได้ดีไหม หรือเราชอบกันจริงๆไหม อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องมาหาคำตอบกัน เพราะว่าบางที ก่อนที่จะตัดสินใจลงหลักปักฐาน สร้างสถานะความสัมพันธ์กันยืดยาวเนี่ย มันก็ต้องเช็คกันก่อน ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย จะไม่ค่อยได้เช็ค มากเท่าที่ควร เพราะว่ามันมีความชอบความหลงไหลเป็นตัวตั้ง มันพอมันเป็นตัวตั้งเนี่ย มันก็กลบ เรื่องอื่นๆไปซะหมดเลย ทีนี้พอเรามีโอกาสได้มาย้อนดูทีหลังเนี่ย เราก็ จะนึกได้ว่า เออ เรื่องนั้นไม่เข้ากัน เรื่องนี้ไม่เข้ากัน นะ ถ้าไม่อยากให้มันเป็นปัญหาฮะ หวังว่า สิ่งที่เราคุยกันแชร์กันในวันนี้จะ เป็นประโยชน์ให้กับคุณนะฮะ ลองเช็คดูก่อนฮะ เราเจอคู่ที่สมบูรณ์แบบไหมนะฮะ เราชอบคนแบบไหน ก็คือชอบคือส่วนชอบนะ อ่า แต่พอใช้ไลฟ์สไตล์ชีวิตเนี่ย หนึ่งอาจจะมี ไลฟ์สไตล์การ เดินทางคล้ายๆกัน การชอบสิ่งที่เหมือนเหมือนกัน มันส่งผลให้เรา มีเรื่องคุยกันฮะ อ่า เรา เฮ้ย เคยอย่างนั้นไหม เฮ้ย เคยอย่างงี้ไหม แชร์ประสบการณ์ร่วมกันไปเลยนะฮะ ก็มันอาจจะดูไม่มีอะไรนะ แต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราเจอคนคนหนึ่งแล้วเราสามารถคุยกับเขาได้ไม่มีหมดอะ นึกออกไหมฮะ เป็นเรื่องที่แบบ เออ สมมุติตั้งแคมป์ โอ้โห เคยไปที่นู่น เคยไปที่นี่นะครับ ลองดูว่าคนที่เรากำลังเจออยู่เนี่ย เขามีไลฟ์สไตล์ไปในทางเดียวกันไหม คล้ายกันไหมนะฮะ ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งก็แล้วกัน สมมุติเรื่องเพลงนะ คนหนึ่งชอบอินดี้ คนหนึ่งชอบร็อกอย่างเงี้ยครับ เวลาขึ้นรถด้วยกันมีปัญหาละ นึกออกไหม พอมันมีปัญหากันบนรถมันก็จะ อ้าว เพลงใครล่ะ หรือยังไงล่ะ ไม่ อันนี้ไม่นับว่าไปตกลงหรือไปปรับตัวกันทีหลังนะฮะ เอาความรู้สึกแรกเลยว่าแบบ นั่นคือมันก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องทะเลาะเกิดขึ้น นึกออกไหมฮะ เพราะงั้นเนี่ย การเจอคนที่ไลฟ์สไตล์มันแบบบ่งบอกว่าเราอยู่กันได้อะ สำคัญครับ อ่ะ อ่ะ แค่ข้อแรกเองนะฮะเนี่ย เราต่อกันเลยฮะ มันก็จะต่อเนื่องกันในข้อต่อไปที่จะบอกว่าแบบ เออ เราสนใจสิ่งคล้ายๆกัน เราคุยกันถูกคอ เพราะว่าเราไลฟ์สไตล์เหมือนกัน พอไลฟ์สไตล์เหมือนกันเนี่ย ความสนใจมันก็จะคล้ายๆกัน นึกออกไหมฮะ เราชอบคนฟังเพลง ชอบฟังเพลงเหมือนกัน และเราก็อาจจะอยากไปคอนเสิร์ตเหมือนกัน ไปด้วยกัน ไปมีความสุขสร้างซีนโรแมนติกกันท่ามกลางคอนเสิร์ตได้ โดยไม่เขินหรือว่าไม่เบื่อที่จะไปด้วยกัน สมมุติผู้ชายเป็นคนที่ไม่ชอบเสียงเพลงเลย เบื่อคนเยอะ แต่ผู้หญิงชอบไปคอนเสิร์ต ดูเกาหลีบ้างแหละ ดูนักร้อง ดูไอดอลที่ชอบ หรือว่าดูวงที่เราปลาบปลื้มอะไรอย่างงี้ มันก็จะเป็นการแบบ เออ ต้องไปเพราะว่าเป็นหน้าที่แฟนต้องไป แต่ว่าไม่ได้ไปด้วยความที่อยากจะไปเท่าไหร่ ทำให้หลายครั้งที่แบบเขาไปกับเพื่อนเขา เขาสนุกกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเป็นปัญหากันในแบบอนาคตได้เช่นกันนะครับ ถ้าคุณบอกไม่ชอบคนดื่มเหล้า แล้วก็ต้องไปนั่งร้านเหล้าเป็นเพื่อนเขาเนี่ย มันก็จะส่งผลให้คุณเบื่อ ไม่รู้ไปทำไมนะ อะไรประมาณนี้ฮะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเจอคนที่มีความสนใจในสิ่งเดียวกัน หรือชอบที่จะทำอะไรเหมือนเหมือนกันเนี่ย ก็ดีครับ อ่ะ ข้อต่อไปครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญและเราต้องมองด้วย เราต้องไม่มองข้ามอ่ะ คือเราต้องมองเห็นมันเสมอว่าแบบเช็คตลอดเลยนะ ต้องคอยหมั่นเช็คตลอดเลยว่าเรารู้สึกดีต่อตัวเองไหม ที่อยู่ตรงนั้น ที่คบคนนั้นนะ ยังแบบแฮปปี้ไหมอ่ะ คู่รักบางคู่เนี่ยสามารถเติมพลังให้กันได้โดยเป็นความรู้สึกที่แท้จริงอะไรเงี้ยฮะ ไม่ได้แบบเออก็ทำเพราะหน้าที่บอกไปอะไรเงี้ย คือเราอยู่ตรงนั้นเราแฮปปี้เว้ย ว่าเราเจอคนที่เติมพลังให้เราได้ในวันที่ท้อ เราเจอคนที่เข้าใจสิ่งที่เราพูดออกไปอะไรเงี้ยนะฮะ มันสำคัญมากๆเวลาที่เราจะลงล็อกกับใครสักคนในเรื่องที่แบบ ถ้าเราไม่ชอบตัวเองเวลาอยู่กับคนนี้เนี่ย นั่นคือทางตันแล้วนะฮะ นึกออกไหมฮะ ถ้าเราเจอทางตันปุ๊บ มันก็ไม่มีทางที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ยืดยาวได้ แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าความสัมพันธ์ ของเรากับคนคนนึงเนี่ย มันมีอะไรให้ดูหลายๆอย่าง มากจริงๆ อ่ะ ไปต่อฮะ ข้อต่อไปก็คือ คุณคิดว่าคนคนนี้พิเศษกับคุณมากๆ หลายๆครั้งที่เราเจอคนน่ารัก เจอคนสวย คนหล่อ เรารู้สึกว่าชอบอะ แต่พิเศษไหมไม่รู้นะ อ่า ชอบกับพิเศษน่ะไม่เหมือนกัน ชอบมันเป็นความรู้สึกแรกเห็นนะฮะ แต่ว่าพิเศษเนี่ยมันเป็นความรู้สึกหลังจากที่เราได้รู้จัก แล้วก็ต้องเช็คด้วยนะว่าพิเศษจริงๆสำหรับคุณ พอมันพิเศษปุ๊บมันก็จะทำให้เราทำอะไรที่มันพิเศษร่วมกันได้ นึกออกไหมฮะ ไม่งั้นแบบความสุขมันก็เกิดขึ้นได้ยากหน่อยกับคนที่เราไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าคนที่เราชอบอะไรก็สุข นึกออกไหมฮะ กินข้าวข้างทางก็สุข ทำอะไรก็สุข นะครับ เพราะงั้นเช็คก่อนว่าเฮ้ย เขาเป็นคนพิเศษสำหรับคุณจริงหรือเปล่า หรือว่าคุณก็แค่ หลงเขาเฉยๆนะครับ อ่ะ ข้อต่อไปผมไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แต่มันมีเกิดขึ้นจริงๆนะฮะว่าแบบเวลาที่คุณไม่ได้อยู่กับเขาอะ หรืออยู่กับเพื่อน อยู่กับใครก็แล้วแต่ คุณอดไม่ได้เลยที่จะพูดถึงเขา เอาด้านดีแล้วกันนะ แบบอ่ะนัดเจอเพื่อนนะฮะ แล้วก็ โหนี่ตอนนี้โหแฟนเราก็ชอบกินในนี้นะ วันก่อนเนี่ยทำให้กิน เอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้นะ เออแฟนเราบอกว่าอย่างนี้ เอ้ยแฟนเราทำอย่างงู้นอย่างนี้ เหมือนแบบหยิบยกเขาขึ้นมาพูดบ้างนะฮะ ไม่ได้เมาส์นินทาอะไรนะ แต่แบบพูดถึง โดยที่เรามีความรู้สึกเต็มใจที่จะพูดถึงเขาอะครับ นั่นแหละ คือเขาอยู่ในหัวในความคิดเราแล้วนะ ต้องมั่นใจแล้วอะว่าเขาโอเคนะครับ อ่ะ ข้อต่อไปครับ ผมเชื่อว่าสำคัญไม่แพ้ทุกข้อที่ผ่านมาเลยนะฮะ คือเรารู้สึกว่าชีวิตยังเป็นของเราอยู่ครับ เข้าใจประโยคนี้ไหมฮะ คำว่าชีวิตยังเป็นของเราอยู่ก็คือเขาจะไม่เข้ามาทำให้เราแย่ลง เขาจะพาเราไปทางที่ดีขึ้น แล้วก็ ยังเป็นเราอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะฮะ ชีวิตยังเป็นของเราหมายถึงไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครฮะ คือความสุขเราก็ยังขึ้นอยู่กับเราได้ ความฝันเราเราก็ยังทำสิ่งที่ชอบได้ โดยที่ เอ้ยไม่ทำแล้วเพราะมีเขา เอ้ยไม่สุขแล้วเพราะมีเขา เพราะงั้นเนี่ยถ้าเขาเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมากเกินไปอะครับ จนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันพลาดโอกาสดีๆในชีวิตมากมายเพียงเพราะฉันเลือกอยู่กับคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเป็น จุดที่แย่จุดหนึ่งของความสัมพันธ์เลยนะฮะ แล้วก็ ทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยมันไม่ work แน่ๆ มันไม่ใช่ว่ารักหรือว่าหน้าตาดีหรือว่าโอเคอย่างเดียวอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตคุณ stop เลยเมื่ออยู่กับคนนี้บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ เช็คด้วยเช็คตัวเองอยู่เสมอสำคัญมากๆเลยนะฮะ ว่าเราอยู่ในจุดไหน นะฮะเราเปลี่ยนไปไหมหรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะข้อต่อไปครับเป็นอีกมุมนึงที่อยากจะบอกก็คือคุณไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงเขาเลย มาอย่างไงก็เป็นอย่างนั้น ชอบอย่างนี้ เห็นอย่างนี้ชอบอย่างนี้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเขาเลย นะ แต่ไม่ใช่ว่าเราแบบเออนิสัยไม่ดี ก็ปล่อยไม่ใช่นะฮะหมายถึงแบบ นิสัยไม่ดี ก็ปรับแก้แต่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะฮะปรับแก้ก็คือพยายามให้เห็นว่าเฮ้ยมันดีกว่านี้ได้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปทำแบบนั้นแทนสิ นะฮะมันจะมีศิลปะในการพูด หรือว่าความประนีประนอมกันอยู่แล้วอะเพราะงั้นเนี่ยการที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากมายอะคนนี้คือ อยู่กับฉันได้แน่ๆนะครับก็เป็นสัญญาณอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันลงล็อกแน่นอนนะครับ อ่ะข้อสุดท้ายครับจริงมีเยอะนะแต่ว่าเอาเอาที่สำคัญนะครับข้อสุดท้ายก็คือเฮ้ยคุณตัดสินใจกับตัวเอง ทบทวนกับตัวเองแล้วว่าเขาใช่แน่คิดทบทวนหน้าหลังแล้วนะฮะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไร หรือว่าคำนวณอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สติ สำคัญที่สุดนะฮะ อะไรที่รู้สึกว่าชั่ววูบเกินไปขอเวลาคิดหน่อย ขอเลยฮะไม่ผิดที่คุณจะขอเวลาคิดนะครับเพราะว่าการที่เราจะรักใครสักคนหรือว่าเทใจไปให้ใครเนี่ย มันมันใช้พลังงานนะแล้วก็ใช้ความรู้สึกเยอะเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าให้ไปแล้วแล้วมันเฟลอ่ะ คนเจ็บคือเราจำไว้ คนปวดคือเราคนที่ซ่อมมันเนี่ยคือเรา ท่องเอาไว้เลยเจ็บปวดซ่อมเราหมดนะฮะก่อนจะตัดสินใจ นอกจากเช็คแล้วต้องพกสติด้วยสำคัญจริงๆนะก็หวังว่าทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี่ยจะทำให้คุณยับยั้งชั่งใจในการที่จะรักใครสักคน อย่างน้อยเนี่ยคัดกรองคนที่ดีต่อหัวใจจริงๆนะถึงจะเปิดรับอะไรเงี้ยก็ความรักเนี่ยมันจะช้าจะเร็วเนี่ยไม่เป็นไรหรอกฮะแต่ถ้าเราเจอที่ใช่จริงๆอ่ะ ผมว่ามันคุ้มนะฮะอ่ะก็หวังว่านะฮะจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่ฟังมาจนจบถึงวินาทีนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะฮะ หวังว่าจะทำให้คุณคัดกรองคนที่ดีขึ้นเข้ามาในชีวิตนะฮะ เจ็บปวดน้อยลงมีความสุขมากขึ้นนะฮะขอให้ทุกคนเจอสิ่งที่สมหวัง ก็แล้วกันนะฮะ อี พี ต่อไปครับอยากจะให้พูดเรื่องอะไร inbox เข้ามาเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่าจะเร่งทำเร่งอัดกันบ่อยๆเลยฮะช่วงนี้กลับมาแล้วฮะ คือไมค์พังนะฮะซื้อไมค์ใหม่มาแล้วก็พร้อมจะจัดเต็มนะครับผมฝาก podcast ของคิดในใจเอาไว้ด้วยนะฮะทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Spotify Podcast YouTube Facebook ไอ จี เราลงหมดเลยนะครับฝากเพจคิดในใจด้วยนะครับผม อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ